สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมดอกรักซ้อนเจ็ดชั้นนะคะ ดอกนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามานับกลีบดอกรักซ้อนนะคะ วิธีนับกลีบดอกรักซ้อนเขานับกันยังไงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ พามานับด้วยกัน นี่ค่ะ ดอกรักซ้อนนะคะ นี่นะคะ จะพามา ดอกรักซ้อนนะคะ วิธีการนับไม่รวมกลีบเลี้ยงนะคะกลีบล่างแบบนี้นะคะ นับจากโคนต้นอันนี้คือกลีบเลี้ยงของเขานะคะ จะเป็นกลีบเล็กๆแบบนี้ ไม่นับว่าเป็นกลีบที่หนึ่งนะคะ เราจะนับกลีบที่แบบนี้ค่ะเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยวจะมานับด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ นะคะ วิธีการนับดูนะ ไม่รวมกลีบเลี้ยงเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็เราก็จะนับนี่นะคะ กลีบที่หนึ่ง กลีบที่หนึ่ง กลีบที่สองนะคะ ดอกนี้ กลีบที่สาม นี่ค่ะ กลีบที่สี่ กลีบที่ห้า กลีบที่หก และก็กลีบที่เจ็ดนี่ค่ะ วิธีการนับดอกรักซ้อนจะนับแบบนี้นะคะ เราจะไม่นับกลีบเลี้ยงล่างแบบนี้นะคะ รวมเป็นอีกหนึ่งดอกแบบนี้ไม่นับนะคะ เราจะนับเฉพาะกลีบแบบนี้เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามานับอีก นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกดอกหนึ่ง วิธีการนับก็เหมือนกันนะคะ ไม่นับกลีบเลี้ยงนะคะ เราก็ แล้วก็จะนับนะคะ กลีบที่หนึ่ง กลีบที่สอง กลีบที่สาม กลีบที่สี่ กลีบที่ห้า แล้วก็กลีบล่างสุดกลีบที่หกแบบนี้ก็คือดอกรักซ้อนหกชั้นค่ะ นี่ค่ะ วิธีการนับก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ ไม่นับรวมกลีบล่างนะคะ หรือกลีบเลี้ยงนั่นเองค่ะ นี่นะคะ อืม นะคะ แบบนี้ก็จะนับเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ไม่รวมกลีบเลี้ยง วิธีการนับ อ่ะ นับกันใหม่ หนึ่งกลีบ สองกลีบ นี่นะคะ สามกลีบ สี่กลีบ ห้ากลีบ นี่ค่ะ ห้ากลีบนะคะ อันนี้ก็จะมีแค่ห้ากลีบเท่านั้นเองค่ะ แบบนี้ค่ะ วิธีการนับ อืม อย่างอันนี้เป็นดอกไม่ค่อย เอ่อ ดอกเล็กๆนะคะ ก็จะนับนี่นะคะ ไม่รวมกลีบเลี้ยงเหมือนกัน นับหนึ่ง นับสอง แล้วก็นับสาม แบบนี้ก็จะเรียกว่าดอกรักซ้อนสามชั้นค่ะ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ วิธีการนับก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ การนับกลีบดอกรักซ้อนนะคะ เพื่อนๆสามารถนับเองได้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ถ้าอ่าอันนี้ดอกยังไม่บานนะคะ เราจะนับก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ กลีบที่ห้า นี่ค่ะ แบบนี้ ห้านะคะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้มีแค่หกชั้นนะคะ นี่หก ดอกนี้ก็จะมีแค่หกชั้นแบบนี้ค่ะ การนับดอกรักซ้อนนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ แต่เพื่อนๆจะต้องรดน้ำ แล้วก็มีแดดนะคะ ส่องถึงนะคะ นี่ค่ะ พาดูดอกรักซ้อน นี่ค่ะ นี่คือดอกรักซ้อนนะคะ ดู นี่ค่ะ กำลังบานเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดอกรักซ้อนทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ นี่ค่ะกำลังบานหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะออกดอกเป็นช่อๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นช่อๆแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เขาก็จะออกเยอะนะคะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ จะมีบางช่วงเท่านั้นก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ค่อยจะออกดอกนะคะ นี่ค่ะ แต่พอออกแล้วก็พรึบแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกรักซ้อน ใครสนใจนะคะ สอบถามได้ที่ทางไลน์นะคะ N U Y Z I K A เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้ข้อความด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ วันนี้นุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ